สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2565 นะคะก่อนจะเข้ารายการอาจารย์รักษ์ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับทางรายการอันนี้ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะเอาละค่ะเราจะมาดูกันค่ะว่าดวงคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันอังคารเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าวันเนี้ยดวงเฮงดวงปังในเรื่องของการงานกับเรื่องของโชคลาภค่ะระมัดระวังนะคะคือความสะเพร่าของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเจ็บตัวแล้วก็เสียทรัพย์ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่าประมาทนะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันศุกร์แล้วก็วันอังคารค่ะวันนี้เด่นในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็การติดต่อขอเครดิตเรียกว่า ถ้าคุณเดินเรื่องนี้อยู่นะคะจะได้รับการตอบรับอย่างดีเลยทีเดียวสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของเอกสารค่ะกับเรื่องของการเดินทางที่อาจจะเจอกับอุปสรรคทำให้เกิดการล่าช้านะคะ สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีม่วงสีแดงก็สีเหลือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคาแล้วก็องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทุกท่านคะติดขัดอะไรอยากได้พรอะไรไปขอกับทั้งสามพระองค์นี้ได้เลยนะคะ เรื่องของเครื่องประดับที่จะใส่เพื่อเสริมดวงค่ะในรอบสัปดาห์นี้ขอให้เครื่องประดับเป็นสีดำนะเช่นนิลค่ะ หรือคริสตัลสีดำก็ได้นะคะอีกสิ่งหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือพลอยนพเก้าค่ะอันนี้จะเป็นเครื่องประดับนำโชคนะ แล้วคนที่เกิดในวันนี้ก็ดีหรือเกิดในเดือนมกราคมนี้ก็ดีนะคะต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยให้ทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ค่ะอานิสงส์นะจะทำให้คุณน่ะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆใครที่มีอุปสรรคมีปัญหาอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะแล้วก็คนรอบข้างจะคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเราด้วย เรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระต้องเป็นอาหารที่มียอดอ่อนนะคะเช่นหน่อไม้นะคะมะพร้าวนะคะอันเนี้ยผักบุ้งอย่างเงี้ยค่ะได้นะเพราะว่าทุกอย่างที่พูดไปเนี่ยจะเป็นเคล็ดค่ะให้เรานะคะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2566 ในรอบ 17.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 5 เลข 6 เลข 8 เลข 0 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 5 ชุดจับคู่ 32 34 37 39 31 25 45 75 95 15แล้วมาถึงช่วงเวลา 18.30 ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 4 เลข 0 เลข 5 เลข 9 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 21 23 26 27 28 14 34 64 74 84 แล้วในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 7 เลข 9 เลข 0 เลข 2 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 3 1 3 4 3 5 3 6 3 8 1 7 4 7 5 7 6 7 8 7 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาเลยนะคะของ วันจันทร์นะคะ อย่าลืมนะคะมันทำทานบ่อยๆนะคะ จะได้มีโชคลาภกัน แล้วเรามาพบกันใหม่พรุ่งนี้กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ